ไปยังล่ะ ไปยัง
อยากของกู เป็นอย่างเดียว
เอากระตานะครับ
เป็นอย่างของสูเดียว
โอ้มึงวางแผนกับมาด่วนเหรอที่สองคนนี่ไอ้นี่
อย่างของสู เอาก็ดู ไม่เหลือเหรอ
เอามึงก็มาให้กูทำไงแพ้
เรียกเลยครับ
เดี๋ยวกูเกี่ยวอย่างกูถามดู
กูจ่ายเงินกูจ่ายเงิน
ที่ว่ากูจ่ายเงินอีกอ่ะกูเป็นคือไม่จ่ายเอากูกูวุ่นวายเถอะไปเถอะ
เอาเรียกเอาตัวสีกินยัง
โอ้ยมึงดู เงินให้เงินการ
เอาไม่ยี่หนู
อย่างเลยฮะ
อย่าเฝ้าไป
จับมาไปนะ
กูต้องมีส่วนร่วมแล้วมื่อนี่พอกูเป็นคนถือโทรศัพท์
เมเป็นอย่างมึงเอาไปอย่างมึงคนไปอย่างนั้น
โอ้ยเห็นว่าน้อย
งูว่าจะมากินนมแพงแต่
ปักแพ้ปักคาเมื่อนั้นเมื่อกันไปอเมซอนเบอร์ตะพันสอง
มื่อนี้ว่าตามก็สามพันละ
บอก เฮ้ยมึงคือเจ๋ มึงดู โอ้ยเอาละสิบบาทพอ
เอาลักลงกูกินลูก
ลักนกเอาลักนกพวกตะกอนซื้อไปเมื่อตุ้มกินได้เทียตี
โอ้ย
โบราณโบราณ
มันอันละร้อยหกสิบเก้าเลย
แพ้แพ้
คือเจ้าเพียงเถอะ
เอาลูกพี่
เมงระบาด
เอาลูกพี่
เอา ป้าตัวสามคนร่วมหัว
อย่าอย่ามา
นี่เขา
ล่ามป่ามมันบอกให้คอยมากกว่ากับมาตามมันบอก
เอา
ว่าเขาเก็บเก็บแล้วเขาบอกสินค้าใหญ่มันได้หน่อยครับ
แม่น
โอ้โอ้โอ้กูเงิน
อย่าเป่าหนี
ก็ต้องมา เดี๋ยวแม่แป๊บนึง
โอ้ย เอาทุกทีเนี่ย
ก่อนกันนั่งนี่ผมคิดแล้วคิดอีกมันหันเขาว่าข่อยบ่ลงดอกมา
เออ ทุกอะไรก็ดีมั้ง ทุกปีแรก
แพ้แพ้นมเจือดลูกพี่นะแพ้
น้ำเกลือที่ห่ออะไรครับ
โอ้ย แบบนี้ก็เฮ็ดดู
ยี่ห้ออัน
อุ้ย
ยี่ห้อแพงหรือว่าแพง
อารุ่นแพงสุดผุดเลยแต่ยาวอันใหญ่เนี่ย มันกินบ่เบิด
อร่อยบ่มี
สู ย่างนี้ก็บ่ได้
โอ้นี่นี่นี่น้ำมะพร้าวสองอันน้ำมะพร้าวสองอัน
กินได้ที่น้ำเปล่า
อยู่ไว้กินได้แล้วเนาะ
ย่างนี้ก็บ่ได้จะอีหยังมึง เฮ็ดให้เฮ็ดขาด จะไม่ได้เฮ็ดกูไปทั่วให้เนาะ
อืม
โอ้ย
อันนี้เมียข่อยมากมากเลย
ทุกกูคือปวดท้ายแห้งแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแม่อย่าฟังอย่าฟังไปทางกันนั่นน่ะ
ไทยไทย ซื้อแพมเพิร์ดไหมเรา เอาแพมเพิร์ดเอาแพมเพิร์ดมา
อันนี้แพ้มันต้องเวฟประมาณนี้ไหม
กันแล้วแต่มากครับ
จริงจังแล้วกูเอาอีหลีดิ
โอ้ยกูว่าเมื่อยเถอะแต่ละ
เอา แพ้กูขอบใจมึงอีหลีมึงนี่
แมวน้ำก่อนแมวน้ำ
จิบเอาให้
เอาน้ำคือว่าได้ถือเอา
เอา
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว คนละส่วนเนี่ยมันคนละส่วนเนี่ย
เอา กัดเบิ่งดูโอ้ยเดี๋ยว
บักข้าดิแม่
ไม่ได้ไปกับไปแล้วรถบัส
แค่เป้านี่คือเป็นตาแซ่บเลยนี่
ปั่นของกันแล้วมาเดี๋ยวเบิ่งดูโอ้ยเอา
เอาเบอร์เอาสิเอาละละไปกันก่อน
เออ
อันเย็นๆนี่บอส
เอาเย็น
แม่มาบ่พี่น้ำเนี่ย
เบิ่งดูเดี๋ยวมันปั่นหลอดมานะ
โอ้ยขวัญเป้าตัวนี้
หลอดมานะแค่ปั่นเนี่ย
เอาเรื่องอันนึงเออขอบคุณอะไรไปเงินไปอุ้ยมาคือพ่อ
เออ ครับ
คือพ่อก็ยังจะขอเป็นเมียตามเลยนะ ขอบคุณอะไรเด้อ
ได้เบิ่งกูน่ะเบิ่งจะเป็นเงี้ยเสียเงี้ยเสียมึงดู